นิทานเรื่องถ่านแมวหวงของการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแมวอันแสนสุขมีแมวอ้วนตุ้ยนุ้ยสีดำตัวหนึ่งชื่อถ่าน ถ่านรักการกินและหวงของมากเขาไม่เคยคิดจะแบ่งปันของเล่น หรืออาหารกองโตของตัวเองให้ใครเลยแม้แต่กับลูกแมวตัวเล็กๆ ที่มาขอแบ่งปันอย่างอ้อนวอนถ่านเชื่อว่าการมีของเยอะๆและเก็บไว้คนเดียว จะทำให้เขามีความสุขที่สุด วันหนึ่งความเปลี่ยนแปลงก็มาเยือนหมู่บ้านเกิดภัยพิบัติเล็กน้อยทำให้อาหารเริ่มหายากด้วยความตระหนกถ่านแอบซ่อนปลาชิ้นสุดท้ายไว้ ในตู้คิดว่าจะเก็บไว้กินเองคนเดียวเงียบๆ หลายวันผ่านไปแม้จะหิวจนท้องร้องโครกคราก และรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยของกิน แต่ถ่านก็ไม่กล้าแตะปลาชิ้นนั้นเลยกลัวมันจะหมด ในขณะที่ถ่านรู้สึกท้อแท้และโดดเดี่ยวที่สุดจู่ๆลูกแมวตัวเล็กๆ ที่มีชื่อว่า ปุย ฟลัฟ ก็เดินมาที่ประตูพร้อมกับปลาแห้งชิ้นจิ๋วที่สุดเท่าที่มันมีปุยยื่นปลาแห้งนั้นให้ถ่านอย่างบริสุทธิ์ใจ พร้อมพูดว่า ถ่านฉันมีแค่นี้ เราแบ่งกันนะ คำพูดและการกระทำเล็กๆ น้อยๆ นี้ทำให้ถ่านน้ำตาคลอของกิน ที่หวงหนักหนาไม่เคยทำให้เขามีความสุขได้เท่ากับความรู้สึกตื้นตันใจในตอนนี้ถ่านรีบเปิดตู้แล้ว เอาปลาชิ้นใหญ่ของตัวเองออกมาอย่างไม่ลังเล เรามาแบ่งกันกินดีกว่า ถ่านแบ่งปลาชิ้นนั้นให้ปุยและเพื่อนแมวตัวอื่นๆ ที่มารวมตัวกันอย่างเท่าเทียมความสุขจากการแบ่งปันและการมีเพื่อนอยู่รอบข้างมันยิ่งใหญ่ และเติมเต็มกว่าการครอบครองอยู่คนเดียวมากนัก ถ่านได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่การรู้จักให้และมิตรภาพที่ได้กลับคืนมานั้น มีค่ากว่าอาหารชิ้นสุดท้ายที่เขาเคยหวงนักหนา หมู่บ้านแมวกลับมามีความสุขและอิ่มเอมอีกครั้ง เพราะน้ำใจเล็กๆ ที่ถูกส่งต่อกัน และถ่านแมวอ้วนผู้ใจดีก็มีความสุขที่สุดในโลก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่จำนวนของที่เรามีแต่อยู่ที่ความเต็มใจที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรามีกับผู้อื่น